พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ตามไปอร่อยกับร้านที่ 2 กับพ่อลูกปั่นโป
ปั่นโป้
นี่ครับผมจะแนะนำร้านนี้เลย Brewski Rooftop ชั้น 30 โรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่าแบงคอกครับผ
โอ้
ม
ยบอก
บรรยากาศเลิศสวยมาก ๆ เลยที่นี่
อยู่ rooftop เลยดิ
ใช่แล้ว
โปรโมชั่นที่วันนี้จะมาแนะนำดีกว่าป๊าโปรโมชั่นลด 30% สำหรับเมนู à la carte ครับผม
สุดยอดเลยสิ 30%
เรียกได้ว่า อยู่บน rooftop แล้วเรายังได้โปรโมชั่นเมนู à la carte ลด 30% เลยนะ
ขอเมนูเด็ด ๆ บอกท่านผู้ชมหน่อย
เมนูแรกของเขานะครับนั่นคือ Brewski Shakshuka นั่นเองนะครับเป็นแบบสไตล์แบบ traditional ของทางร้าน
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เมนูที่2ครับเป็น Deep Fried Wonton Crab Cheese นั่นเอง
โอ้โห เป็นเกี๊ยวปู
แล้วก็ยังมีนี่นะครับ Curry Tuna Tapenade with Toast นั่นเองก็คือเป็นขนมปังที่จิ้มกับแกงนั่นเองนะครับผม
ครับผม
อันนี้เนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับเมนูที่4ครับคือ Roast Fish Spicy Butter นั่นเองนะครับผมเป็นปลาที่เขาเนี่ยจะราดผงหม่าล่าเป็น feel แบบออกจีนๆนิดนึง
อ่าฮะ
เพิ่มความเขาเรียกว่าเพิ่มความจัดจ้าน
ครับผม
นะฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูนี้เลยครับกับ Asian Platter นั่นเองครับผมมันเป็นคล้ายๆแบบเป็นออเดิร์ฟฝรั่งอะป๊าคือจะมีตั้งแต่ของทอดของย่างแล้วก็ของทานเล่นอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
อ๋อ เขาบอกว่าโปรของเขาเนี่ยนะถ้าคุณสั่ง Asian Platter เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาจะมอบม็อกเทลให้เรา2แก้วฟรีเลยนะครับ
ครับ ใช่แล้วล่ะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะฮะและที่สำคัญมากกว่านั้นโปรโมชั่นเมนู à la carte ของเขาลด 30% นะจ๊ะ
ร้านนี้บอกเลยนะครับว่าบรรยากาศสวยงามแล้วก็เลิศมากเลยนะครับ
ครับ
อยู่บน rooftop ของโรงแรมเรดิสันบลูพลาซ่าแบงคอกชื่อว่าร้าน Brewski Rooftop นั่นเอ
ใช่แล้วล่ะครับช่องทางการติดต่อสามารถไปติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย
ง